สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับอยู่กับผมแท็กซี่นะครับก็มายืนตรงนี้ครับก็เป็นช่วงฟังเพลินเดินหยิบยา EP นี้เป็น EP ที่ 19 แล้วนะครับวันนี้ก็มีสาระมีความรู้เรื่องยาเรื่องปุ๋ยมาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่ ทำให้ทุกคนฟังปุ๋ยยาแบบฟังเพลินๆนะครับก็คือแอดเองจะหยิบปัญหาที่มีคนมาถามนะครับแล้วก็ เดินไปหยิบยามาง่ายๆฟังกันไปเพลินๆแบบนี้นะครับท่านที่เข้ามาชมครั้งแรกก็คงไม่ยากเท่าที่ควรนะครับก็ง่ายๆแบบนี้นั่นเองสำหรับสไตล์ พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับเดี๋ยวลองฟังดู EP นี้ EP ที่ 19 แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทาง TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยวันนี้นะครับเรื่องแรกวันนี้นะครับที่จะฟังเพลินๆกันไปนะครับวันนี้มีคนมาถามเรื่องยาฆ่าหญ้าใบแคบนะครับในแปลงถั่วฝักยาวนะครับจะฉีดได้ไหมถ้าฝนมันตกทุกเย็นเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้ายาตัวนี้จะออกฤทธิ์ได้ดีในเมื่อดินมีความชื้นนะครับแต่ถ้ามันชื้นมากเกินไปหมายถึงว่าฝนเพิ่งตกก็อย่าเพิ่งฉีดนะครับอยากจะให้มันผ่านแดดสักแดดหนึ่งนะครับให้ดินมันพอหมาดๆแล้วค่อยไปฉีดเนาะเพราะว่าถ้าความเข้มข้น หรือว่าความชื้นนะครับความชื้นในดินมากเกินไปนะครับมันจะไม่เกิดการคายน้ำแล้วก็ไม่เกิดการดูดยานั่นเองเพราะยาพวกนี้เป็นยาดูดซึมนะครับโอเคเดี๋ยวแอดหยิบยาก่อนนะครับก็ยาใบแคบนะครับก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ โอเคปกติแอดก็จะแนะนำนะครับก็คือสารคลีโทดิมกับ ฮาล็อกซิฟอบนะครับใช้ได้เหมือนกันอัตราใช้ประมาณเริ่มต้นถ้าหญ้ามันไม่ได้ใหญ่มากก็ประมาณ 25-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแต่ถ้าหญ้ามันแก่นะครับก็ใช้ประมาณสัก35ขึ้นไปถึง50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรืออยากจะบวกกันก็ได้นะครับก็มันก็จะเก่งหญ้าคนละแบบนะไอตัวเนี้ยมันจะไหม้เร็วนะครับมันจะแดงเร็วเหลืองเร็วแต่ถ้าตัวนี้นะครับมันอาจจะเหลืองช้านิดนึงนะครับมันก็จะตายได้ลึกนะครับยาความเข้มข้นมันแตกต่างกันและออกฤทธิ์แตกต่างกันเล็กน้อยแต่เป็นยาในกลุ่มเดียวกันนะครับก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับแต่ก็จะมีทริคนิดนึงนะครับเรื่องของยาตัว2ตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับ ผักใบนะครับโดยเฉพาะ พวกผักชีขึ้นช่ายนะครับมันฉีดแล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเป็นตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับพริกมะเขือถั่วแตงตัวนี้จะโอเคแต่ถ้าผักใบ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับต่อไปเลยนะครับก็จะมีเรื่องของอะไรอีกนะครับมีถามเรื่องของ ยาหนอนในนาข้าวนะครับเอาอะไรดีตอนนี้มีปัญหาเรื่องหนอนใบขาวและหนอนกอข้าวนะครับก็แอดจับชุดนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นโปรแอคซีดนะครับหรือแกมมาไซฮาโลทินนะครับมาบวกกับตัว พิโพนิลก็ได้นะครับพิโพนิลก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น พิโพนิลบวกฟิโนโบคาบก็ได้นะครับหรือเอาง่ายๆนะครับเลือกระหว่างพิโพนิลหรือตัวลูเฟนูรอนนะครับอันนี้สำหรับหนอนใบขาวนะ ก็ฆ่าแม่บินแล้วก็กันหนอนลอกคราบก็น่าจะจบนะครับหรือจะใช้เป็นคู่นี้ก็ได้พิโพนิลกับ ตัวแกมมาไซโลทินนะครับแบบนี้ชุดแบบนี้ประมาณสัก10ไร่นะครับ สมมุติว่าเราเอาเป็นโนวานูรอนแล้วกันนะครับก็อีกตัวหนึ่งก็คือหนอนกอเนาะหนอนกอเนี่ยแอดแนะนำพวกกลุ่มคอแลนทาก็จะมี2ตัวให้เลือกนะครับก็คือคอแลนทานิลิโพแบบเข้มข้นเลยเป็น 5.17% SC นะครับก็คือพูดง่ายๆก็เข้ามาบวกนิดนึงนะครับเข้ามาบวกในเรื่องของหนอนกอนะครับตัวนี้เป็นชุดแบบนี้เลยหนอนกอหนอนใบขาวฆ่าแม่บินจบเลยนะครับหรือ จะใช้อีกตัวหนึ่งก็ได้ถ้าไม่ใช้คอลันทาเดี่ยวก็จะเป็นคอลันทาบวกอบานะครับเป็นกลุ่ม28บวกกลุ่ม6ใส่เข้าไปในชุดแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคเนาะอันนี้คือหนอนกอหนอนใบขาวในนาข้าวนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะหยิบวางลงก่อนนะครับแล้วก็จะได้ เข้าสู่คำถามต่อไปนะครับก็ใครมีปัญหาอะไรก็ถามเข้ามานะครับตัวไหนน่าสนใจแอดก็จะเอาเข้ามาแนะนำท่านนี้บอกว่าอยากจะปลูก มันแก้วนะครับจะมียาคุมอะไรบ้างนะครับผมก็ต้องถามกลับว่าปลูกด้วยต้นกล้าหรือปลูกด้วยเมล็ดถ้าปลูกด้วยเมล็ดก็ไม่ยากพอหยอดเมล็ดเสร็จนะครับก็เอายาคุมได้เลยนะครับก็จะเป็นสารตัวอะลาคอจากกลุ่ม K3 นะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับอะลาคอเนาะ ก็พอหยอดไปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้คุมได้เลยขวดหนึ่งก็ประมาณสัก 2-3 ไร่ก็คุมได้อย่าให้มันงอกแล้วมาฉีดคือหยอดปุ๊บแล้วก็คุมได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะใช้อะลาคอได้เลยนะครับถ้าอัตราแนะนำก็อยู่ประมาณสัก100 ถึง 150ต่อเป้20 ลิตรเนาะแต่ขวดเนี้ยพูดง่ายๆประมาณสัก 2-3 ไร่ก็โอเคแล้วนะครับโดยเฉพาะพืชผักหลายๆชนิดก็ได้เลยนะครับโอเคไปต่อนะครับ มันแก้วไปแล้วมีหลากหลายครับหัวข้อทุกวันก็จะมีคำถามแบบนี้เข้ามาถามนะครับเรื่องของยาเชื้อราในนาข้าวแนะนำหน่อยครับแอดถ้าเป็นเชื้อรานะครับก็แนะนำตัวนี้จะถูกหน่อยนะครับก็จะเป็นสารจากกลุ่ม3กับกลุ่ม11โพพิโคนาโซนบวกอะซอกซี่รูป SE นะครับตัวนี้ขวดหนึ่งประมาณสัก 6-8 ไร่กำลังดีไม่เกิน10 ไร่นะครับแล้วก็ในนาข้าวอาจจะมีเรื่องของแบคทีเรียนะครับก็แนะนำตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันก็จะเป็นสารในกลุ่ม M Copper Oxychloride บวก Copper Hydroxide เชื้อราแบคทีเรียนาข้าวโรคขอบใบแห้งนะครับใช้ได้เลยอันนี้พวกใบจุดใบขีดเมล็ดด่างเมล็ดลีบอะไรพวกนี้นะครับนะใช้ได้เลยนะครับ ไหม้คอรวงเนี่ยชุดนี้จบเลยทั้งเชื้อราและแบคทีเรียหรือเป็นตัวอื่นได้ไหมเป็นตัวอื่นได้นะครับก็จะมียาที่ใกล้เคียงกันนะครับก็จะเหนือขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะเป็นกลุ่ม3+11เหมือนกันตัวนี้จะเป็นทีบูโคนาโซนบวกอะซอกซี่นะครับ เชื้อรา คู่หนึ่ง ตัวนี้จะได้10ไร่นะครับส่วนนี้จะได้5ไร่จะเป็นตัวเจนต้าไมซินซัลเฟตบวกออกซิเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์เชื้อราแบคทีเรียในนาข้าวก็จบได้เหมือนกันสำหรับชุดนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็ลองดูว่าสนใจจะเอาชุดแบบไหนนะครับหรือถ้าคร่าวๆป้องกันเอาเรื่องเชื้อราอย่างเดียวก่อนนะครับก็อาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ถูกดีนะครับเป็นสารจากกลุ่ม M5 บวก4คอโลทาโลนิลบวกเมตาเล็กซิล M ขวดหนึ่งประมาณสัก 6-8 ไร่ไม่เกินนะครับถ้าให้ดีก็ประมาณ 5-6 ไร่นะครับโอเคอันนี้คือป้องกันนะได้เลยนะครับก็ลองใช้ดูนะครับหรือนาข้าวถ้ามีปัญหาพวกราหลุมนะครับ เรียกว่าเหมือนยุบลงไปนะครับก็สามารถใช้กลุ่ม7ตัวนี้กรดฟอสฟอนิกก็ใช้ได้นะครับก็ช่วยพวกราหลุมได้นะครับลองดูว่าท่านมีปัญหาคำว่าเชื้อราเนี่ยแอดไม่แน่ใจว่าโรคอะไรบ้างนะครับหรือแค่ต้องการป้องกันเฉยๆแต่ถ้าบอกชนิดของโรคมาได้นะครับมันจะง่ายมากเลยนะครับโอเคไปต่อนะครับ ท่านต่อไปถามเรื่อง ยาในส่วนของบัวนะครับบัว นะครับบัวในนาข้าวแอดแนะนำนะครับจะเป็นกลุ่ม 4A ก็ได้กลุ่ม 1B ก็ได้นะครับก็ส่วนใหญ่แอดแนะนำแบบนี้นะถ้าบัวโดยตรงนะ หลักๆเลยกลุ่ม 1B ไดอะซินอนนะครับเป็นทางเลือกหรือจะเป็น เบนฟูลคาบก็ได้แอดไม่มียานะหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับสารไตคอฟอนนะครับจากกลุ่ม 1B อันนี้บัวนะแล้วก็จะใช้คู่หรือใช้สลับนะครับ กับ พวกกลุ่ม 4A นะครับ 4A มีอะไรบ้างพวกอะเซทามิพิดก็ได้นะครับอิมิดาคอพิดก็ได้นะครับโคไทอะนิดินก็ได้นะครับแบบเนี้ยใช้กลุ่ม 4A ในอันนี้โคไทอะนิดินอันนี้เป็นอะเซทามิพิดใช้ผสมกันหรือสลับกันกับกลุ่ม 1B ก็ได้นะครับเรื่องของบัวเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ ได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ มีถามเรื่อง อยากจะคุมไขมันใช้สารกลุ่มไหนเป็นบูโฟเฟซินได้ไหมนะครับหรือต้องเป็นกลุ่ม15แนะนำเป็นกลุ่ม15นะสำหรับบัวนะครับ ใช้ลูเฟนูรอนกลุ่ม15จะโอเคกว่าหรือว่าจะเป็นโนวานูรอนก็ได้นะครับโนวานูรอน ตัวนี้อันนี้จะเป็นบวกไบเฟนทินนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับพยายามถ้าเป็นบัวใช้กลุ่ม15ดีกว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับพวก แมงวันน่ะพวกนั้นนะครับมันก็จะใกล้เคียงกันเหมือนยุงเนาะไอ้รูปร่างมันนะครับมันไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มของเพี้ยนะครับโอเคประมาณนี้ นะครับก็ลองเลือกใช้ดูนะครับตามที่ผมแนะนำไปนะครับท่านนี้ถามเรื่องของแห้วหมู หนวดปลาดุก ที่อยู่ในผักกาดหอมใช้ยาอะไรดีคำตอบเลยครับไม่มีครับแต่มันมียาฆ่าแห้วหมูมีหนวดปลาดุกมันมีแต่มันใช้ในแปลงของแปลงผักกาดหอมเนี่ยไม่ได้ ถ้าจะใช้ต้องใช้ในขั้นตอนของการล้างแปลงถ้า ฉีดตอนมีผักแล้วไม่สามารถทำได้นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าจะใช้หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเนี่ยต้องการล้างแปลงบอกแอดได้เอาให้ถึงรากถึงโคนเลยเนาะครับโอเคแต่ตอนนี้มีผักแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ท่านนี้มาถามเรื่องอะเซโทคอนะครับใช้คุมหญ้าในนาข้าวได้ไหมไม่แนะนำนะครับมีคนเคยผิดพลาดมาแล้วนะครับก็คือหว่านข้าวแห้งคาดกลบเสร็จแล้วใช้อะเซโทคอไปคุมนะครับปรากฏว่ามันจะทำให้รากลอยครับเวลาคุณมีน้ำเข้านาปุ๊บ ต้นกล้าข้าวเนี่ยหรือว่าเม็ดข้าวที่กำลังงอกเนี่ยจะลอยขึ้นมาเลยนะครับมันไม่เกาะติดกับมันทำให้รากกุดนะครับเหมือนกับว่ามันมีผลมันไม่เหมือนกับเพนดิเมทารินมันจะใช้ได้นะเดี๋ยวหยิบให้ดูแล้วกันนะครับในส่วนของอะเซโทคอกับตัวเพนดิเมทารินเนาะ ถ้าเป็นนาข้าวหวานแห้งเราแนะนำให้ใช้เพนดิเมทารินนะครับนี่ขวดเหลืองแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสูตร รู้สึกจะเป็น CS นะครับมันจะไม่เหลืองเลอะด้วยนะครับความเข้มข้นก็สูงกว่า 45.5% CS นะครับส่วนอะเซโทคอเอาไว้ใช้ในพวก ข้าวโพดดีกว่าไม่ใช้กับพวกข้าวโพดนะอะเซโทคอข้าวโพดอ้อยนะครับมันได้นะหรือว่าเพนดีจริงๆมันก็ใช้ได้แต่ถ้าเป็นนาหว่านแห้งแอดแนะนำให้ใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับจะดีกว่าเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ ใครมีปัญหาอะไรถามเข้ามาได้ตลอดแอดมีเวลาก็จะมาทำคลิปตอบให้นะครับผ่านรายการ ฟังเพลินเดินหยิบยาก็ได้หรือจะผ่านรายการตอบถามตามโพสต์ก็ได้นะครับท่านนี้ถามเข้ามาเรื่องของ ฝรั่งนะครับโดนแมลงวันทองเจาะทำยังไงดีนะครับก็หลักๆแมงวันทองที่แอดเคยแนะนำก็จะคล้ายๆคลึงกันเนาะก็จะใช้กลุ่ม 1B นะครับตัวนี้ กลุ่ม 1B นะครับก็จะเป็นกลุ่มสาร ในเหมือนคล้ายๆยาเหม็นนะมีไอระเหยนิดหน่อยนะครับก็จะมีตัวนี้ไตรโคฟอนที่ใช้กันนิยมมากในส่วนของ เขาเรียกอะไรแมลงวัน แมลงวันทองนะครับส่วนตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาใช้เป็นตัวกลิ่นไล่นะครับก็มีได้แก่ตัว ไดอะซินอนหรือจะเป็นตัวไดโควอตก็ได้ส่วนอัตราใช้เดี๋ยวมาถามแอดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีอย่างที่บอกคุมไข่สักนิดนึงใช้กลุ่ม15นะครับโนวานูรอนนะครับไปช่วยในการคุมไข่มันจะทำให้การกลับมาของแมลงวันทองน้อยลงนะครับแล้วก็ผลผลิตไม่ค่อยเสียหายนะครับโอเค พอเริ่มติดผลผลิตแล้วเริ่มฉีดได้เลยนะครับใช้ ยาประมาณกลุ่มประมาณ2กลุ่มหลักๆเลยนะครับกลุ่ม15กับกลุ่ม 1B นะครับ โอเคนะครับหรือจริงๆมันก็มีสารตัวอื่นๆที่เป็นลักษณะยาที่มีกลิ่นนะครับไดเมโทเอตโอเมโทเอตพวกนี้เขาก็มีการใช้กันนะแต่บางทีกลิ่นมันไม่ไหว <laughs> มันทนไม่ไหวก็จะขอผ่านไปนะครับโอเคท่านต่อมามีถามอะไรอีกนะครับมีให้จัดยานาข้าวให้ตอนนี้แอดต้องขออธิบายนิดนึงนะครับยาแอดมันเยอะมากนะครับมีทุกขอบทุกพืชนะครับตอนนี้ที่จะ มีปัญหาเรื่องของยาเข้ามานิดนึงเพราะว่าในพื้นที่แอดยังไม่ได้ทำนาแอดก็ยังจะไม่ได้ค่อยเอายาเข้ามากนะครับแต่ถ้ายาบางตัวนะครับถ้าไม่ใช่ยาเก็บนะครับเป็นยาคุมแอดตอนนี้จะขายยาคุมก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นยาเก็บในส่วนของใบแคบนะครับ ต่างๆในนาข้าวที่อายุเกิน15วันขึ้นไปตอนนี้ยาเรายังไม่ได้เอาเข้ามาต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเอาเข้ามาเร็วปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ทันได้ขายนะครับก็จะมีคนมาถามบ้างในเพจเราก็จะได้แนะนำบ้างนะครับส่วนถ้าเป็นใบกว้างหรือเป็นเครือเป็นกกอะไรพวกนี้เรามียาอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเครือกกใบกว้างแอดจะแนะนำพวกนี้เลยนะครับในส่วนของนาข้าวนะครับ กกนะครับเครือกกใบกว้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยาใบกว้างตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็น2,4-D ไตไอโซโพพาโนลามินซอลบวกกับพิคอแลมมันก็จะได้เรื่องของแห้วหมูด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเน้นไปที่กกและใบกว้างด้วยตัวนี้จะเป็นสารเบนทาโซนนะครับก็จะเป็นยาใหม่เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือจะใช้ร่วมกันก็ยิ่งดีนะครับอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใบกว้างเครือเถานะครับก็จะเป็นเรื่องของ สารพวกไตโคเพอร์ฟูล็อกซิเพอร์นะครับก็ใช้ได้ในนาข้าวปัจจุบันก็มีการใช้เยอะขึ้นนะครับไตโคเพอร์ฟูล็อกซิเพอร์นะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ แบบนี้นี่นะครับไตโคเพอร์นะครับ นี่นะครับไตโคเพอร์เดี๋ยวให้ดูชัดๆตรงนี้ นะครับเป็นแบบนี้หรือจะเป็น อันนี้โทษทีอันนี้ฟูล็อกซิเพอร์ส่วนตัวนี้คือไตโคเพอร์นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีแห้วหมูเยอะๆอาจจะใส่ตัว ฮาโลซันฟูลอนไปด้วยนะครับตัวนี้นาข้าวก็จบเลยส่วนยาใบแคบแอดแนะนำนะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของ บิสไพริแบกนะครับ หรือจะเป็นโพพ็อกซิดิมนะครับ เดี๋ยวเป็นไซฮาโลฟอบฟิโนซาฟอบพวกนี้นะครับบวกเข้าไปได้หรือจะเป็นฟิน็อกซูแลมนะครับ ไพริเบนซ็อกซิมพวกนี้ก็ใช้ได้หรือจะเป็นพวกควินคอแลกนะครับหรือแม้กระทั่งเป็น เดี๋ยวอะนิโรฟอสพวกนี้ก็สามารถใช้เข้าไปบวกได้ในชุดก็อยู่ที่ว่าในแปลงของท่านนะมีหญ้าชนิดไหนนะครับบ้างนะครับเราก็จะได้มาบวกกันเนาะโอเค ท่านต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรวันนี้ร้อนมากครับจะเห็นว่าเหงื่อแอดนี่เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มครั้นี้มาถามเรื่องแมลงหวี่ขาวนะครับแล้วก็ตอนนี้มันสำปะหลังมีปัญหาเรื่องโรคใบด่างเยอะนะครับในมันสำปะหลังก็หลักการเลยถ้าเกิดอาการแล้วนะครับแนะนำให้ถอนทิ้งทำลายทิ้งก่อนนะครับสำหรับต้นที่เป็นแต่ที่ต้นไม่เป็นหรือว่ากลัวว่ามันจะลามนะครับแอดแนะนำแบบนี้ยาแมลงหวี่ขาวบวกกับสารต้านไวรัสตัวแรกยาแมลงหวี่ขาวแอดแนะนำตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็น ไพริฟ็อกซิเฟนนะครับตัวนี้ยาแมลงหวี่ขาวนะครับสกัดกั้นในเรื่องของ แมลงพาหะที่จะพาเชื้อไปนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสารต้านไวรัสก็จะเป็นตัววีรัสนี่ก็จะเป็นกรดซาลิซิลิกนะครับมาใช้ร่วมกันแบบนี้ชุดหนึ่งก็ฉีดประมาณสัก ไม่เกิน10ไร่แล้วกันนะครับ8 ถึง 10ไร่ก็จะฆ่าแมงหวี่ขาวตัวที่จะทำให้แมลง หวี่ขาวเป็นตัวที่จะนำเชื้อมันก็จะได้หมดไปนะครับมันก็จะไม่ลามไปต้นอื่นๆนะมันจะไม่หงิกไม่งอไม่ด่างนั่นเองนะครับร่วมกับสารต้านไวรัสตัวนี้นะครับโอเคนะครับได้เลยได้เลย นะครับแล้วก็มีคนถามยาไล่ร่องข้าวโพดนะครับขอคำถามนี้เป็นคำถามสุดท้ายละนะครับวันนี้จะรู้สึกว่าจะร้อนละเริ่มจะเรียกว่าเริ่มหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับเหงื่อเยอะนะครับเหงื่อเยอะเดี๋ยวแอดขออนุญาตซับเหงื่อนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของยาไล่ร่องถ้ายาไล่ร่องข้าวโพดนะครับเราสามารถใช้กลูโฟซิเนตแล้วก็บวกกับยาชนิดต่างๆได้นะครับกลูโฟซิเนตแอดแนะนำยี่ห้อดีหน่อยนะครับก็จะเป็นตัวต้นฉบับตัวนี้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ได้ โอเค ตัวนี้ก็ได้ครับถ้าเรามีปัญหาอยากไล่ร่องข้าวโพดก็ใช้หลักๆก็ใช้กลูโฟซิเนตนะครับแล้วก็ถ้ามียามีหญ้าใบกว้างเยอะๆท่านอาจสามารถบวก MCPA ตัวนี้ก็ได้นะครับ1บวก1เลย100บวก100ก็ได้นะครับ150บวก100ก็ได้นะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช้MCPA ท่านสามารถใช้ซาฟูฟินาซิลแบบนี้ก็ได้นะครับบวกกันแล้วก็ไล่ร่องอย่างเงี้ยได้ประมาณสัก4ไร่เลยถ้าไปฉีดกับยาฆ่านะครับแต่ถ้าเอาไปฉีดกับยาคุมขวดแบบนี้25 กรัมก็จะได้อยู่แค่2ไร่ครึ่งนะครับโอเควันนี้ได้ความรู้กันไปแบบเต็มที่เลยเรื่องยาวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับในเรื่องของ ฟังเพลินเดินหยิบยานะครับก็อย่าลืมชอบก็กดไลค์ให้แอดสักนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับ ท่านอื่นๆได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับหวังว่าวันนี้นะครับความรู้ที่เราให้ไปคงเอาไปแก้ปัญหาในไร่ของท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับติดขัดตรงไหนพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยแล้วกันนะครับมีคำถามอะไรอยากจะให้แอดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ในเพจโดยตรงนะครับจะทางข้อความก็ได้หรือจะโทรมาที่บริษัท 0928064466 ก็ได้นะครับ 0928064466 นะครับแอดมีบริการจัดส่งทั่วประเทศแน่นอนนะครับทั้งระบบโอนเงินและระบบเก็บปลายทางนะครับวันนี้นะครับก็คงจะหมดเวลาตรงนี้แล้วนะครับก็คงต้องลาไปก่อนกับรายการฟังเพลินเดินหยิบยา EP ที่ 19 แล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามชมด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับที่มากดให้แอดนะครับก็หวังว่าจะติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามชมด้วยแล้วกันวันนี้แอดคงต้องขอตัวก่อนแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ